สวัสดีตอนเช้าเช้าพี่น้องสบายดี
สบายดี สบายดีปาดูนสบายดีปาดูนสบายดีพี่น้อง
เมื่อคืนนี้คุณป้าฝากเงินมาให้นะค่ารถ
อ่ะ
นะค่ารถแม่น้องเทนสองพันนะ
ขอบคุณมากๆค่ะคุณป้าขอให้คุณป้าอยู่ดีมีแห้งเด้ออายุหมันควรยืนกูลานมันมาถึง
สวัสดีครับผม
อุ้ย
อันนั้นไปที่เมื่อประเทศบ่ บ่ อันนั้นที่เมื่ออายุ
ของคุณป้าแล้วเบิ่งถูกขีดอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะคุณป้า
น้องกรณ์น่ะน่ารักจะตาย
เอ้า
ขอบคุณครับคุณยายเนี่ย ขอบคุณครับ
น้องกนน่ารักมัน
คุณป้าทางสกลมารอบหน้าเด้อเดี๋ยวป้าสิฝากให้ซื้อนม
ขอบคุณครับคุณป้าคุณชู
โอ้ยพี่ไอ้กินนมน่ะ สุดยอดเลยนั่นแหละ
แมวอยู่ไหนลูก
แต่สิเรียกอย่างแมว
โอ้ย มันนอนแล้วแมวนะมันนอน
นั่นได้เงาอันนั้นนะ เงาพ่อค้าให้ก็ได้ซองไข่
เอา
ไก่นะ
อืม นี่นะวะ
มันตกมันก็เน่าแล้ว
ตัวใดเป็นปลาไข่นะฮะนะ
ต้องหากระเบื้องไปบังให้เด้อหากระเบื้องไปบังเด้อ ได้
ไปเอามาเอา
ฝนตกมากกันนั่นนะ
ตกมาน่ะ
หมอเครื่องต้านหยานะคือบอกขาย
มันใส่ได้อยู่เลย
โอ้จะเสยดายอีจัง
เมื่อนั้นก็ฆ่าแล้วว่ารถโทรทีวะ
ยัง
ยังขีดอยู่เทิงบ่แม่นบ่ คายแต่พวกเด็กอยู่หลุม
คือว่ารถไฟห่างหรือว่าบ่
ทางเขาแหละ
น้ำ
หาเมื่อกี้หน่อยจะไปใส่หามไปสวรรค์บ่ เมื่อกี้ไปเที่ยวสวรรค์บ่
แม่งหัวเขิน
เดี๋ยวสวรรค์ใส่บ่แม่นไปหาเห็ดบ่
เขินหยัง เออนี่เจ้าหน้าประเทศเอาเอาของออกมานี่จังลงลูก
เห็ดปวกก็ออกเพราะเห็ดปวก สะพอมาจังฮ้อน
เพื่อนคุณยายว่า
เออนี่ในประเทศเอาออกมาแล้ว เมื่อกี้นม
แล้วถอดออกเด้อนะตู้เย็นน้อยนะอย่ามันกินไฟซื่อๆ
หึ
เอาก้อยออกแล้วถอดออกโลด
ดูดู
ป้าตัวอีปึกสึกอันนี้ มึงอย่าพาปล่อยมันเด้อ เดี๋ยวนี้นะปลาไว้ก่อน อุ๊ย
เห็นยังไง
อุ๊ย โอ้ย
โอเคโอเค
ผมยาวเลยไปหาตัดผมเด้อ
ตัดผมแล้วลูกเนาะ ยานก็ยังยานเจ็บ ตัดผมก็ยานเจ็บ แง่หูเลยเด่น
คนซ่อ
ต้องตัดผมมาดีบ่หน่อยบ่ มันบ่เจ็บบ่ลูก
แม่น้องเท็นสิกลับแล้วพี่น้อง กลับไปเดือนหน้ามาอีก สรุปแล้วเขาเที่ยว <laughs> เขาเที่ยวอยู่จนทางสิเป็นหอมเลย อืม
ประมาณสิบปลายประเทศประมาณ
ประมาณวันที่สิบกว่า ตุลาสิบ
สี่ ยังหาสองสิบไปนั่งประเทศ
สิบกว่าตุลาก็มา
ไปนั่งกุดุมันสิตก
และบัดนี้ซุมเฮาในเดือนหน้านี่ก็ได้เกี่ยวนี่ข้าวนี่
เดือนออกใหม่
แต่ว่าต้นตุลาเนี่ยบ่จัก
จะได้เกี่ยวก่อนเข้ามา
สองหนุ่ม
เออได้ประเทศเอามา
เอาเอาควายออก ล่างมึงบ่เห็นหุ่งอีกแล้ว ฮะ ปุ่ง
อะ
อะไร
ของไผ
อะไรแม่
หอย
อืม อะไรแม่
หมูมันอะไรแม่ หมู
กระติกน้ำใคร
เอามัน
โอ้ยบ่เอาตีนใส่เลยลูก
บอตีนใช้ลูก
อะไร
เฮดลูก
ลูกไข่ไก่อยู่ให้นี่ก็มีไว้หลายวันหนึ่งเนี่ย
ตัวหน่อยยังไม่
บ่ได้นะ
ได้
ตกแตกซะ
อ๋อหมุนเข้าไปได้มึงทรง
เนี่ยมันขาวปานในผืน ป้า
อยู่ในกระซ้ำคือบ่มาไข่ไข่
<coughs> ในคอกไก่นี่มันบ่มีห้าง มันต้องหาห้างมา <coughs>
บายบาย
ก็งามพี่น้องเอ้ย งามแท้งามว่าพี่น้อง งามอีหลีพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง งามอหลีอหลอ คันสิว่าสิไปสวรรค์นะเราก็ไปแต่เช้าพู้นแหล้วบ่อยาก ไปเจอกับด่านหั้นเนาะ
โทรศัพท์บ่ตั้งบ่
ตั้ง มื้ออื่นน่ะบ่ตั้งมื้ออื่น
อ่ามาบ่บ่เสีย
<coughs>
เออ
เก็บของเก็บของมันสิช้า สิเจ็ดโมงแล้วนี่นะ
ยังคะ
ไปใส่
เมื่อห้าประเทศ
อิหยังน่ะข้าวสารบ่นั่นน่ะ
เย็น
ย้อยโทรศัพท์น้องมาเลยลูก
บ่ได้ไปไล่หรอกจะจะโลดไปคนละห่อตก
<coughs> กระสอบคือดำแท้เบาะ
โทรศัพท์น้องใช่ไหม
อืมขนมน่ะซื้อมาแต่มื้อวานบ่แม่นมันนิ่มเบิดบ่เอื้อย
เมื่อไปใส่ข้างล่างนะ
โทรศัพท์น้องเอาไปใส่เบิด
อืม
น้ำยางบ่
เบิดบ่วะลังเดียว
เอาจุกมาให้น้องนะ
มันเด็กงานของ
เอาจุกมาให้น้องนี่
จักจีนหล่อบ่จัก ป้าแตงบ่นี่นะ
อืม
ห้อยเดือเด้อห้อยเดือเด้อ
อิหยังนั่นน่ะ
กบ
น่ะอีร้อยนะ
กบปะเพียวซื้อให้อัน
จุน้องนะมา
ปู่
ขวดนมนะ
ขอบคุณพี่เพียวค่าของ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ พี่เพียวเราอยู่จังหวัดใดนะ
ข้ออีสานเราก็ได้
อีสานใต้นี่บ่จัก
โคราชนี่จ้ะ
เห็นไหมน้องนะลูกละ
แล้วก็ขอบคุณคุณป้าด้วยครับที่ส่งค่ารถแม่น้องเทนของเราเบิ่งคลิปอยู่
ขอบคุณอะไร
คุณป้าขอค่ารถหน่อยเด้อแล้วกัน
เราจัก
แล้วก็ฟ้าวโอนมา ค่ารถแม่น้องเทนสองพัน
ยัง
เพราะว่าคุณป้าสิออกไปกินข้าวก่อนเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้ คุณป้าเพิ่นไปเยาวราช
ไปเอาน้องนี่ลูกเอาน้องให้แม่เนี่ย
ที่จริงเพิ่นอยู่สุขุมวิทพู้นใด
บอก
ได้ลูกละ
คุณป้าสิมาซานุมานอ่าช่วงเดือนใดก็บอกเด้อครับ จะได้เตรียมตัว
ตลาดเนาะ
เดือนหน้านี่บ่ครับคุณป้า
มาส่งเฮือบ่คนหลาย
เออ ฮะ หนูอยู่ไสลูก ร้อยเบิ่งน้องลูก หนูอยู่ไส ไปไปใส่ไป เอาจะไปเรียนบ่
โอ้หนวกหูเด้ ขนของขึ้นรถ เดือนหน้าเราสิไปรับ
อันนี้สองเนาะ สองสาม
พาสปอร์ตน่ะได้สองเดือนคือเก่าบ่
จ้ะ
เอ้าบ่ได้เบิ่งดิซะ
น่าจะได้ซ้อนมันสิ เอาไปได้ไหน บ๊ายบายลุงฮิตนะแม่ บ๊ายบายลุงฮิตก่อน ผมมาโหลดป่ะ
บ่ไป
ผมมาโหลดป่ะ ฮะ
น้ำน่ะบ่ไปลงมาก่อน
ลงอยู่แล้วมึงฮิต
ลงมา บ่ให้ไป โอ้
ผมมาโหลดป่ะ นี่กูว่าอีกแล้ว
สภาพโลดหั้นนะ
เดี๋ยวพูดกันมาข้างบนนะ
จิโน่เด้ ปิดปิดปิดไปไปไป มาแปลงทางนี่เด็กๆ โอ้ยกระโพกกระโพ เอ้า มีต้นพังอีตู้ นี่ อืม สัวลงตามหลัง สัวลงโอ้ยกระโพกกระโพกเรียกได้บ่นี่นะ
ก็ลงทาง
สัวลงที่มันเป็นอันอันนี้นะ
น้ำเนี่ย
อืม เคลียร์น้ำนี่ให้น้ำมันไหล จะเป็นสาดเนาะจะเป็นเปื้อน คุณป้าใจดี คุณป้าเอ้ยเทพื้นให้ไหนคุณป้า จักสิเฮ็ดจั่งใดสิใส่ท่อนี่ ใส่ท่อลงมาทางนี้สอง ใส่มาจากสี่หนึ่ง หัวหน้ามันไหลลงมาจากไหนา มันละบ่แห้งจักเทื่อ หงอยู่ ก็คือสิใช้งบบ่หลายดอก คือสิบ่ได้หลายหมื่น <laughs> ว่าอยากเทแบบนั้นเลย เทเข้าไปฮอดพู้น คันซั้นแล้วบ่ได้ เที่ยวเข้าจนบ่ได้ จนอ้อมไปขึ้นทางลุ่มพู้น เออ มันก็สิแห้งแล้วบัดนี้นะ อุ้ย จิโน่ บ่เฮ็ดจั่งซั้น มันสิเป็นผักแล้วหั้นน่ะ พอแล้ว ยามนั้นละเปื้อนเปื้อน ขับรถเข้าขับรถออกก็บ่ได้ ว่าสิบ่ได้เสียเงิน บ่ได้สิได้มาเสียอีกเลย คันบ่เทพื้นน่ะบ่ได้ดอก ต้องเทหนทางเข้าไปแบบทางนั้นเนาะ เทเฉพาะเป็นหนทางเข้ามาเดะ แล้วก็วางท่อ วางท่อมันไหลลงพู้น ดีบ่ดีนะเขาสิให้วางท่อนี่อีกนี่ เฮ็ดคลองน้ำไปเลยนี่ ดีบ่ดี หน้าร้านของเจ้าพัดสิว่า โอ้ แม่น้องเท็นก็กลับสุรินทร์วันนี้ เดือนหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้อง ฝากซัพพอร์ตสามดาราต่อไปด้วยเด้อคุณป้า ขอบคุณมากมายฮะ